สวัสดีค่ะ ราศีกันและลัคนากัน คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับการอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ มาอัปเดตกันเลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันค่ะ ไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้จะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจบ้างนะคะ บางครั้งอะค่ะ คุณอาจจะเหนื่อย อาจจะหักโหมตัวเองมากจนเกินไปนอนดึกอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้หมดแรงนะคะ หมดกำลัง แล้วก็มันเป็นพลังงานของคนที่ป่วยอะค่ะ ป่วยกายป่วยใจ แล้วก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ต้องการ เยียวยาตัวเอง ต้องพาตัวเองไปพักผ่อนประมาณนี้ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง รู้สึกง่วงนอนตลอดเวลาอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของคุณด้วยค่ะ ที่ผ่านมาคุณน่าจะรู้ดีว่าการออกมาจากปัญหา น่าจะดีกว่าการที่ รอให้ปัญหามันออกไปอะค่ะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับด้วยนะคะ มีเรื่องให้คิดให้เครียด อยากจะเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลย อยากให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ไพ่ของสามดาบนะคะ ก็ฝันร้ายกับเรื่องราวเก่าๆอะค่ะที่ ทิ่มแทงหัวใจของคุณนะคะ เหมือนมันเป็นอะไรที่ย้ำๆซ้ำๆอะ ช่วงนี้ค่ะโลกส่วนตัวสูงต้องการพื้นที่ส่วนตัวด้วย แล้วก็ มีเรื่องให้คิดให้กังวลใจอะค่ะ รู้สึกอึดอัดนะคะ ไม่ค่อยมีอิสระสักเท่าไหร่ เพราะว่า คือ ภาระผูกมัดไปหมดเลยนะคะ หรือว่าไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิดและต้องการน่ะ เหมือนกับคุณรอ แต่ว่าขอพื้นที่อยู่เงียบๆ อย่าให้ใครแบบเข้ามายุ่ง เข้ามาวุ่นวาย เข้ามาชี้แนะ หรือว่ามาบังคับกฎเกณฑ์อะไรกับเจ้าชะตาณเวลานี้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจอะนะคะ ก็เหมือนที่แม่มอมบอกก็คือ เหมือนฝันร้ายอะ แล้วก็ยังผูกมัดตัวเองอยู่กับตรงนั้นอยู่ ไม่สามารถไปไหนได้ นั่นแสดงว่าความรักมันไม่ได้สวีทหวานนะคะ แต่คุณต้องการถอยออกมาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็ยังไม่ต้องการที่จะพูดคุยเคลียร์กับคนรักอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งกับสังคม แต่ถามว่าคุณจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไหมก็ไม่นะคะ แฮงแมนก็คือแค่ยังไม่อยากทำอะไรอะค่ะนะคะ ป่วยกายป่วยใจ ขาที่ถูกมัดไว้อยู่ ความหมายก็คือเหมือนเป็นภาระที่ยังผูกมัดกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ พลังงานหลักของคนรักนะคะ ไพ่ของหนึ่งคทานั่นเองค่ะ หมายถึงโอกาสนะคะ การได้รับโอกาส การเริ่มต้นใหม่ค่ะ ช่วงเวลาที่ตัวคุณหายไปเนี่ย เงียบไปเนี่ยค่ะ เขาคิดเยอะฟุ้งซ่านนะคะ แล้วคิดถึงคุณมากค่ะ บางท่านเป็นรักทางไกล คนรักอยากเดินทางไปหา เขารู้ว่าคุณเหนื่อย คุณทำงานหนัก คุณเครียด The Chariot ก็คือเป็นนักรบอะค่ะ นักรบบุตรของเทพซุสนะคะ หรือว่าดาวอังคารนั่นเองค่ะ เทพแห่งนักรบ เทพแห่งสงครามนะคะ คือเขาเป็นนักต่อสู้ เวลามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้ว เขาจะต้องประสบความสำเร็จอะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเหนื่อยเขาท้อ เขาจะไม่พูดคำว่าฉันยอมแพ้ ฉันอ่อนแอออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่า เขารู้จักคุณดีอะ เขาให้เวลาส่วนตัวนะ แต่เขาก็ยังอยากที่จะแบบเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะ เข้าใจคุณ อยากที่จะมีความสุขอะ ถึงแม้ว่า ความคิดและความรู้สึกอาจจะต่างกันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งความเฉยชาของคุณก็ทำให้เขาไม่กล้าเข้าหาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแม่หมอเห็นถึงความปรารถนาดีของเขาอะค่ะ การอยากง้อคนรัก อยากทำให้คุณมีความสุข แต่บางครั้งการเข้าไม่ถึงตัวคุณมันทำให้เขาคิดวนกลับไปมาอย่างเงี้ยนะคะ และบางครั้งแบบ คือเป็นพลังงานของความเหน็บหนาวที่เรา มีปัญหาที่แตกต่างกัน แต่ไม่เคยปล่อยมือจากกันนะคะ เขาอยากสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคุณอะทั้ง10เหรียญ10ถ้วย แล้วก็1คทาด้วย แม่หมอมองว่า เขาเข้าใจคุณในหลายๆเรื่องเลยค่ะ หรือตัวเขาเองอาจจะหวั่นไหวก็ได้นะคะ อาจจะกลัวว่าการเย็นชาของคุณมันจะทำให้ปัญหา ความรักความสัมพันธ์มันจบลงหรือเปล่า หรือว่าจะเกิดปัญหาใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไหมอะค่ะ แต่ว่าแม่หมอเห็นความปรารถนาดีที่เต็มเปี่ยมไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะ จาก แม่หมอจะเปรียบเทียบนะ The Chariot ก็คือบุตรของเทพซุส ส่วน ไพ่ของ The Emperor ก็คือเทพซุสนั่นเองอะค่ะ แม่หมอมองว่าคนรักอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็น คนที่ทำงานหนัก เพื่อเป้าหมายในการที่จะแบบเติบโตและก็ยิ่งใหญ่เหมือนเทพซุสอะค่ะ บางครั้งเขาก็เลยอาจจะแบบรู้สึกเกรงใจก็ได้นะคะ ที่จะ คุย ที่จะแบบ คุยเรื่องความสุขอะเขาอยากจะคุยเรื่องความสุข เรื่องการสร้างครอบครัว เรื่องที่แบบมันเป็นความอบอุ่นในหัวใจอะแต่ว่าราศีกันน่าจะไม่ได้สนใจและอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้ เพราะแม่หมอมองเห็นคนรักเขาพยายาม ที่จะเข้าหา แต่เขาค่อนข้างจะคิดกังวลใจคิดกลับไปกลับมาหลายรอบมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองที่ ยื่นคำพูดที่เด็ดขาดไปเลยว่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ แล้วก็ไม่ชัดเจนนะคะ ราศีกันเป็นไงคะ ก็ปักนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือแค่แอบสืบแอบส่องคุณแค่นั้นนะคะ แต่ก็ทิ้งหลักฐานเอาไว้อะนะคะ ก็คนสองคนไม่ได้บล็อกกันนะ แต่เหมือนบล็อกอะค่ะ ก็คือเหมือนเราคุยกันน้อยลงอะอีกคนนึงไม่อยากคุยทำเป็นเหมือนยุ่งตลอดเวลา แต่จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งนะคะ อีกคนนึงก็ทำอะไรมากไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้โดนปิดกั้น แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือไปส่องอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ ถอยมาดูอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอเห็นถึงเจตนาดีแต่ว่าเราไม่เข้าใจกันนะคะ อยู่ในนี้นะคะ หรือถ้าคุณบล็อก การติดต่อสื่อสารกับคนรัก ยังไงก็ตามเขาก็จะพยายามที่จะแบบสืบส่องรับรู้ พยายามที่จะพูดจะคุยกับคุณอยู่ดีนะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้แม่หมอรู้สึกว่าการสนทนามันน้อยลงค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกันด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะฝากข้อความทิ้งไว้เฉยๆอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้เขาเกรงใจคุณมากนะคะ เขาบอกว่าเขายังรักคุณนะคะ แต่เขาเข้าใจ เขาจะปล่อยให้คุณ ทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนเขาก็ ยังคงทำทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริมนะคะ เรื่องหลักแล้วก็เรื่องเสริม คือของคุณน่ะเป็นคนรักก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ แต่เขาก็ยังแบบ เข้าใจดีอะค่ะนะคะ แล้วเขาก็ จะ ไม่ได้ปล่อยมือจากคุณ ไม่ได้สนใจอยู่นอกสายตานะ อยู่เหมือนเดิม และสำคัญเหมือนเดิม แต่ว่าตัวเขากำลังไปโฟกัสในเรื่องอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องว่าง แล้วก็แบบ มาทำตัวเป็นปัญหา ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็กดดันไม่เป็นตัวของตัวเองอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างในบางครั้งที่เขาจะต้องไปสืบไปส่อง บางครั้งอยากคุยด้วยแล้วคุณไม่ตอบอะไรเงี้ย เขาก็ต้องแบบส่งข้อความแล้วไปวางไว้เฉยๆ เผื่อว่าคุณจะมาอ่านประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้คนรักทำได้เพียงแค่แอบสืบแอบส่องคุณไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาเองอาจจะพยายามบอกว่าฉันเข้าใจนะ แล้วพยายามหาเรื่องใหม่ๆทำอะค่ะ แต่คุณก็ยังคงสำคัญสำหรับเขาเสมอนะคะ ขอบทสรุปแล้วก็คำแนะนำให้กับราศีกันย์ค่ะ รักแท้ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ บอกว่ารักแท้ค่ะ นี่คือความโรแมนติกของชีวิตค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เก็บใจไว้อะค่ะ ไพ่บอกว่าเปิดใจไว้นะคะ เปิดใจไว้ เนื้อคู่ของคุณอาจจะแตกต่างจากประเภทแล้วก็ความคาดหวังตามปกติของคุณ ก็เรามีไลฟ์สไตล์ความคิดหรือว่ามี อะไรต่างๆที่แตกต่างกัน แต่ว่านี่คือความรักอะค่ะ เปิดใจให้กว้างๆนะคะ นี่คือรักแท้ ไพ่บอกว่าให้รักตัวเองก่อนค่ะ การเคารพตัวเองทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วก็โรแมนติกมากขึ้นนะคะ ก็การที่เรารักใครสักคนเราก็ต้องรักในความแตกต่างด้วยคู่รักของคุณน่ะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ แต่ว่านี่คือรักแท้ค่ะ ที่สำคัญน่ะคืออย่าพยายามเรียกร้อง อย่าพยายามแบบ ทำให้ความรักมันอึดอัดนะคะ จงรักตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็เคารพตัวเองให้มากขึ้น นี่แหละคือเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเปิดใจทิ้งไว้ด้วยนะ เปิดใจทิ้งไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ คนรักเขาต้องการความช่วยเหลือนะ หรือว่า ใดๆก็ตาม เขาก็จะเข้ามาเองอะค่ะ ไพ่บอกให้แสดงความรักของคุณค่ะ ไปข้างหน้าและก็สร้างท่าทางที่โรแมนติกด้วย เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกันย์มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำเดือนมิถุนายนกันค่ะ ไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตา The Chariot นะคะ ช่วงนี้มุ่งมั่นจริงจังตั้งใจทำอะไรแล้วจะต้องประสบความสำเร็จนะคะ อย่าลืมนะคะ ความเครียดอาจจะทำให้เจ้าชะตาเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ บางท่านจริงจังมากเลย ถ้าเป็นนักแข่งก็แข่งความเร็วไปเลย แข่งรถแข่ง อย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือบางท่านกำลังอ่านหนังสือมีโปรเจกต์ก็คือแบบโฟกัสในสิ่งนั้นอย่างหนักหน่วงเลยนะ หรือบางท่านถ้าแบบ เล่นเกมอาจจะแย่หน่อยนะ อาจจะเป็นแบบนักเล่นเกมอะไรอย่างนี้ เล่นจนแบบไม่หลับไม่นอนอย่างเงี้ย เพราะว่า The Chariot ก็คือ เทพเจ้าแห่งสงครามนะคะ เป็นบุตรของเทพซุสนั่นเองค่ะ เป็นเปรียบเสมือนดาวอังคารด้วยนะคะ อารมณ์ร้อนแรงค่ะ ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ ข้อเสียก็คือมันดุดันอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งค่ะ รักใครรักจริง แต่ว่า ไม่ชอบให้ใครมาวิ่งตามนะคะ ถ้ารักแล้วจะแสดงออก แต่อาจจะยากนิดนึงการแสดงออกของคุณนะคะ รักแล้วแบบชอบการแข่งขัน ชอบอะไรที่ได้มายากๆนะคะ อะไรง่ายๆวิ่งตามเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณน่าจะไม่ได้ใส่ใจ สักเท่าไหร่นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยโฟกัสแต่เรื่องของอนาคตเรื่องของเงินอย่างเดียวเลยนะคะ เรื่องของความฝันเป้าหมายหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีคนรักเนี่ย คนรักค่อนข้างที่จะเหมือน คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็น ตัวถ่วงชีวิตก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณก็ได้อย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าตัวติดกันง้องแง้งไม่เข้าใจขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลเลยก็ได้ อาจจะขัดแย้งกันบ่อยนะ ถ้าหากว่าชาวราศีกันย์คนโสดมีคนรักเนี่ยค่ะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบ มีกฎเกณฑ์ของตัวเองอะค่ะนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงด้วย เพราะฉะนั้นคนรักอาจจะรู้สึกว่าห่างเหิน ไม่สวีทหวาน ไม่ได้ถูกเอาอกเอาใจอย่างเงี้ย ขี้น้อยใจ ถ้า แบบเนี้ยจะอยู่ด้วยกันยากลำบาก เดวิลเข้ามาก็คือเหมือนกับว่า มันเป็นไปไม่ได้ หรือว่ามีทั้งสุขและทุกข์อยู่ตรงนี้ หรือว่ารู้สึกว่า คนคนนี้เข้ามาแล้วเหมือนมาผูกมัดมา ถ่วงรั้งตัวคุณไม่ให้ทำตามความฝัน ไม่ให้ คือมันเหนื่อยอะค่ะนะคะ ที่ผ่านมานะ หรืออาจจะเจอคนที่ใช่แล้วแต่ยังไม่ใช่คู่ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ายังไม่ใช่นะประมาณนี้ หรือว่าอาจจะมาในช่วงเวลาที่ชาวราศีกันรู้สึกว่าฉันยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องนี้มากจนเกินไปอะค่ะ มาดูกันค่ะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คนโสดจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ คนโสดคุณกั้นพื้นที่เอาไว้เลยอะค่ะ ให้หมอรู้สึกว่า คุณ รักกันอยู่ คนเดียว รักกันอยู่กับตัวเองมากๆ มีเสน่ห์นะคะ มีคนพยายามเข้าหานะ มีทั้งคนที่แบบเคยหลอกคุณน่ะ อาจจะรักมาก แล้วก็เจ็บมากอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้ก็พยายามกลับเข้ามาด้วยนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากพักกายพักใจอะ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆอะค่ะ คนที่จะเข้ามาดีไหมคะ คนที่จะเข้ามาเขาก็ เป็นคนดีนะคะ ก็เป็นคนดีแต่อาจจะมาในช่วงเวลาที่ คนโสดราศีกันยังไม่พร้อมจะเปิดใจอะช่วงเวลานี้คุณไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่ แต่คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหน้าที่การงานการเงินอิสระการท่องเที่ยวมากกว่าค่ะ แล้วก็รักในการอยู่กับตัวเอง ช่วงนี้อาจจะศีลธรรม ชอบเข้าวัด ชอบทำบุญ ชอบศึกษาในเรื่องของศาสนา สิ่งลี้ลับ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ต้องการพื้นที่ส่วนตัวสูงมาก เข้าใจยากด้วยนะคะ ยึดหลักการด้วย แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่แปลกอะไรเลยค่ะ อย่าถึงขั้นกลัวความรักเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะมันมีคนที่เขาแบบ เป็นห่วงคุณ รักคุณ อยากคุยกับคุณ เขาชอบเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณอย่างเงี้ยค่ะ คนที่จะเข้ามาค่อนข้างจะเป็นราศีมังกรนะคะ มีนพิจิกค่ะ ราศีเมษนะคะ แล้วก็ น่าจะราศีเมษ ราศีตุลค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันนะคะ โฟกัสในเรื่องของชีวิตหน้าที่การงาน อิสระการท่องเที่ยว รักการอยู่คนเดียวนะคะ รักพื้นที่ส่วนตัว แต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มันมีเรื่องราวในอดีต ถ้าใครมีอดีตนะคะ อย่าจมอยู่กับอดีต แล้วก็ไม่ได้ปล่อยวางนะ เพราะว่าคนทุกคนไม่ได้เหมือนกัน มีสิทธิ์มีโอกาสที่คนที่ทำให้คุณรักมากเจ็บมากจะกลับเข้ามาด้วยค่ะ ขอบทสรุปแล้วก็คำแนะนำให้กับชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกเลยเด็กนะคะ ชีวิตในวัยเด็กก็ได้หรือว่าเด็กอะค่ะ อดีตในความทรงจำก็ได้ที่มีอิทธิพลต่อคุณณเวลานี้อะค่ะ หรือบางท่านอาจจะเคยแต่งงานมีบุตรมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีบุตรอะการที่จะเริ่มต้นใหม่ทำให้คุณต้องคิดแล้วก็ตรึกตรองมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณไม่ได้แบบตัวคนเดียวอีกแล้วอะนะคะ เนี่ยค่ะไพ่ใบแรกก็คือเด็กๆชีวิตรักของคุณกำลังได้รับผลกระทบจากเด็กๆหมายถึงว่าในช่วงในวัยเด็กก็ได้นะคะความทรงจำในอดีตก็ได้หรือว่า เรามีเด็กแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะ แบบไม่ใช่ตัวคนเดียวอะนะคะ หรือบางท่านอาจจะ มีเพื่อนก็ได้นะคะมารักมาชอบอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นรักต่างวัยได้ด้วยค่ะ ปัจจัยทางศาสนาด้วย เมื่อกี้แม่หมอก็เห็นไพ่นะบางท่านอาจจะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะมีโอกาสที่จะแบบพบเจอกับความรักที่ เป็นชาวต่างชาติอะค่ะได้ด้วยนะคะหรือว่าต่างศาสนาเนี่ยค่ะปัจจัยทางศาสนาชีวิตรักของคุณได้รับอิทธิพลมาจากการเลี้ยงดูทางศาสนาแล้วก็เส้นทางจิตวิญญาณของคุณก็คืออดีตมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตในวัยเด็กในอดีตเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณทางศาสนาด้วยคุณถูกเลี้ยงดูมาใน ครอบครัวที่อาจจะหัวโบราณนิดนึงเคร่งครัดในศาสนาเจ้าระเบียบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะการสนทนาจากใจสู่ใจพูดคุยถึงความรู้สึกของคุณต่อกันอย่างจริงใจแม่หมอมองว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนก็ตามนะคะคนที่อยู่ตรงข้ามก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคนต่างมีพื้นฐานนะคะที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นความแตกต่างไม่ใช่ ความแตกต่างไม่ใช่อะไรที่แปลกอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะฉะนั้นลองพูดคุยค่ะ การพูดคุยจะนำมาซึ่ง การพัฒนาค่ะ พัฒนาในด้านของความสัมพันธ์ที่คุณสามารถที่จะเลือกตัดคนนี้ออกไป กับเลือกให้คนคนนี้ยังอยู่เป็นเพื่อน หรือเลือกให้คนคนนี้เลื่อนขั้นมาเป็นคนรักอย่างนี้ได้ด้วยอะค่ะ ให้เพื่อนของคุณช่วยคุณนะคะ ขอแล้วก็ยอมรับการสนับสนุนจากผู้อื่น เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ ขอคำปรึกษาจากคนที่คุณสามารถไว้ใจได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ซูเปอร์แตงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ